สวัสดีเกาหลีพี่มาแล้ว และ อี พี นี้เราจะพาไปกิน กิน และกิน และพาไปเดินย่อยที่หมู่บ้านวัฒนธรรม
อ๋อ อุตส่าห์เดินมาเลย
จะสนุกขนาดไหน เราไปดูกันเลย และในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมหมู่บ้านวัฒนธรรมที่มีอายุมากกว่า สองร้อย ปี
จริง เป็นย่านเป็นตรอกเด้อเป็น น่าถ่ายรูปมากๆเลย
โอ้โห บรรยากาศหน้าร้านนี่คือแบบ เหมือนในซีรีส์เลยทุกคน ราคาอาหารก็ไม่ได้แพงเลย โหดูเครื่องเคียงฮะ อือหือ สำหรับใครที่มาดูตอนกลางคืนฮะ ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม แต่มันอร่อยจริงๆอะ นี่เป็นหนึ่งนิ้วโป้ง
เป๊ปซี่แบบเก่า Limited Edition Can ผลิต หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ
อ๋อ
ไม่มีที่ร้านอื่นแล้วพี่มาร้านนี้แล้วพี่เก็บกลับไปเว้ยเพราะว่าพี่แบบชอบอ่ะพี่สาวมาจากอเมริกาแม่งเปิดกิน
คือปกติเขาซื้อเก็บกันใช่ไหมฮะ
คือแล้วแต่คนชอบพี่อ่ะแค่เห็นแล้วพี่ชอบพี่เกิดทันที่มันเป็น product ประมาณนี้
อ๋อ
แล้วพอเห็นปุ๊บเฮ้ยไม่เจอหน้าตา product แบบนี้นานมากแล้วเราเกิดมาเราเคยเห็น product นี้ไหมล่ะแบรนด์เนี้ย
ไม่เคย
ใช่มันเป็นรุ่นของพวกพี่
อืม
เนี่ยโลโก้นี้คือรุ่นตอนของพวกพี่แล้วพอเห็นที่เกาหลีแล้วแบบเฮ้ยกลับมาได้ยังไงอะมันไม่มีนานแล้ว
นี่แสดงว่าเขาไอ้นี่
ไม่มีที่อื่นมีแค่ร้านนี้ด้วย
เขาไปหามาจากไหน
ไม่แน่ใจเขาน่าจะเป็น contact กับทางเป๊ปซี่เพราะว่านี้มันเป็นแบบร้านอาหารเก่าแก่
อ๋อพาทุกคนไปดูตรอกซอกซอยเหมือนในซีรีส์เลยทุกคน ตรอกจริง อ๋อร้านอะไรอ่ะทำไมเขาอันนี้เยอะจัง ดู เหมือนในซีรีส์เลย โอ้ สวยมากอ่ะ สวยมากจริงๆ
บรรยากาศหน้าร้านนี่คือดีมากๆเลยทุกคนเหมือนออกมาจากซีรีส์เลยนะฮะ เหมาะแก่การถ่ายรูปมากๆเลยนะครับผม
ถ่ายในถ่ายอีกทีหนึ่ง
นะ เย้เย้ ออกสองดู
แต่มันก็มีของขายอยู่นะ ไม่ได้กระเป๋าตังค์ลงมาด้วย
อุ้ย ลือลือน่ะอ้าวเชี่ยเชี่ยแป๊บนึงหายสโล
ที่นี่ที่ไหนครับ
หมู่บ้าน
ดังกุยจับ
พื้นพื้นเมืองเหรอ
อ่า
นัดร้านเคป๊อป
ไม่มีกิฟต์นี่ผมไม่ได้กิฟต์นี่ผม
ไปดิปะ ไปดูเออค่อยกลับมาเออ
กลับมานะเตือนด้วย
วีทุกคนดูเหมือนมีอะไรโปรยๆลงมาปะ ซึ่งทางที่เรากำลังจะเดินทางขึ้นไปเนี่ยคือมันเป็นเนินชันมากเลยนะทุกคนพลังที่เก็บมาหลายเดือนนะฮะเอามาใช้หมดภายในสามวันที่ผมไปนี่เลยนะฮะคือเดินบ่อยมากจริงๆโอ้แต่บรรยากาศคือดีสุดๆอ่ะ และต้องขอความร่วมมือทุกท่านนะฮะหากท่านใดได้ไปแวะที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับผมรบกวนเบาเสียงนิดนึงนะฮะเนื่องจากในบ้านมีคนอาศัยอยู่จริงๆนะครับทุกคน
ทุกคนนี่คือบ้านแบบ เขาบอกว่าบ้านที่ยัง คงสภาพแบบสองร้อยปียังไงตอนนี้ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ นี่พลาสติกสองร้อยปีทุกคน
พี่หันเขาโฟกัสแปลก
เอาจริงนะ
หัวเปียกอีกแล้ว
ถ้าไม่มีคนก็จริง
เออหัวเปียกทุกวันอุ้ยมัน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 ซี่มันสวยมากเลยอ้าโถ ทุกคนอยากให้ดูวิว เนี่ยมันเป็นจุดมันเป็นจุดให้แบบชมวิวเว้ย หมู วิวโคตรดีเฮีย คุ้มค่าไหมล่ะมึง โว้ โอเคชอบ นะ
สภาพเขาโผล่หน้ามา What's wrong man ดูไหนไม่น่าตาไปส่องดิ
มันดูแบบนี่
ตาไปส่องดิพี่
เป็นบ้านเนี่ย
เออที่ทำ
เฮ้ยใส่ยางเกาหลี
ทำครัวเขา
เออใช่มีของ
อืม
บอกพี่เจมว่าหนูทำให้พี่แล้วนะ
ภูมิใจในตัวผมหรือเปล่า
คนตอนนี้เราก็จะเดินออกนอกเส้นทางกันนะครับว่าอยากรู้อยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไง อ๋อ
ปูมา
อ๋อ
และหลังจากที่เราซุกซนออกนอกเส้นทางกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมทางเท้าของประเทศเกาหลีกันนะฮะ
อุ้ย บ้านเหรอหรือโรงแรมหรือที่พักอะไร
บ้านผมเองอะยอมรับแหละ
เราพูดว่าป้าหลีป้าหลี
สวัสดีครับชาวเน็ต
เอาไปลูก เนมเนม
โอ้ไม่น่าไม่น่าพ้นตรงเคิร์ฟเนี่ย
เฮ้ย ไม่ได้ เออแต่ยังไม่เห็น homeless เลยนะอยากเห็น homeless ได้เป็นขวัญตาว่ะ
มาดูข้างเนี่ย
เนี่ย
ไม่เหมือนตรงไหนอะ เอ อาร์ ใช้ตังเนี่ย one hundred
รถเขาน่ารักมากเลยมินิบัสเขา
one hundred
และ อี พี ต่อไปคือ อี พี สุดท้ายเราจะไปกันที่เมียงดงและฮงแด และไปใส่ชุดฮันบกกัน ถ้าอยากดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม แล้วเจอกัน เนี่ยขึ้นให้แล้วกดหน่อย กดหน่อยนะ หรือจะดูคลิปอื่นๆ อยู่ทางซ้ายนะครับผม กดได้เลย